ยิงเว้ยยิงยิงยิงนี่คือรายการ แอสไตเกมทีวีช่วง Online Style ครับผมจะยิงอย่างเดียวครับ รายการนี้มีชื่อว่าเป็นแอสไตเกมทีวีนะครับ อย่างที่ผมบอกกันแหละ <laughs> ใครจะยิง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  วันนี้เสนอตอน Xshot ช่วงกระทืบผีสาวพยาบาท ฮ่าฮ่าฮ่ายิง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  เอาหันไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เมาแม่งลื่น ยิง ไหนไหนมีไหนมาไหนอีกมาดิมาดิ เปลี่ยนปืนแม่งหมดละยิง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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ยิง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 แม็กหมดอีกไอสัตว์โอ้ย ยิงยิง ไอพวกดอกนี่มากันไม่หยุดสักที อีดอกนี่แน่ อีหน้าหีอีหน้าชะมด ยิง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  ติดเลขสิบแปดแล้วนะคำพูดกูเนี่ย ยิงแม่งให้หมด มามามาอีกกูเปลี่ยนแม็กแล้ว มาดิ ตูมติ้วปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  สัตว์เอ้ยเล็ก เจ็ดนัด ยิงยิงยิง มาดิมาดิ เยี่ยมหมดแล้วทำไงดีเนี่ยลงไปต่อยกับแม่งเลยโอ้โหโดนตบล่วง อ่าเกิดไหมเกิดไปวิ่งวิ่ง ต่อยแยบแยบ นี่ตรงนั้นที่นี่ดีสุดแล้ว รับรองรอดแน่นอน คงงั้น มายังวะ นี่กดกระพริบกระพริบกดสลับกันสวปกันสวป ชึบเติมแม็กอย่างเท่ครับ มาดิมาดิดู มาแล้วยิง ยิงอีกยิงมาดิดู ตายไปที่กูยังมีกระสุนอยู่กูก็รอดไม่มีก็ตายหายกู ยิง ยิงเข้าไปโอ้ headshot ไม่ไม่ headshot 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 เหี้ยยิงโดนธรรมดา นี่สี่ตัว ห้าตัว อ้าวไม่โดนแม่งเลย ตั้งค่าเลย ตกลง ถ้าเกิดมันจะไม่มีใช้เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเปลี่ยนยิง ไอ้เหี้ยแม่งยิงแย่งกูอีกยิงนี่ มาดิมาดิยิงยิงยิงเออมาอีกยิง เอาเหี้ยหมดแล้ว มามามาปืนกระจอกกระจอกก็ฆ่ามึงได้มามา สัตว์ ยิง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  ยิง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  แยบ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  มาครับสวัสดีครับที่ติดตามครับ กับรายการแบสกิลช่วง Online Style ครับ สวัสดีครับดูคะแนนก่อน ได้ที่สองเย่ ขอบคุณครับ
ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ